ปุ๋ยคอกอัดเม็ดนี่พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นนำมาตากแห้งนะครับนี่ กำลังตากแห้งนะครับ บ่พอขายเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแล้วเนี่ยบ่พอขายเด้อนี่ยอดจองหลายหลายเนี่ย พุ่นเพิ่นกำลังผลิตอยู่พุ่นเด้อพี่น้องนี่ สวยสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ช่องผมนะครับ สุริยาพาทัวร์นะครับมื้อนี้สีพามาทัวร์อยู่ที่ทุ่งนาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการรับชม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับเนาะคลิปนี้สิพามาเบิ่งพี่น้องเด้อ มีอาชีพหนึ่งที่ มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับเป็นผู้บ่าวเด้อพี่น้องเป็นผู้บ่าวคนหนึ่งที่เพิ่น หลังจากประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับหลังจากโควิดนี่คือ มาอยู่บ้านนะครับก่อนนั้นคือเพิ่นเฮ็ดงานบริษัทครับเฮ็ดงานบริษัทแล้วก็กลางคืนนี่เรียนดนตรีนะครับบัดนี้ประสบปัญหาเกี่ยวกับโควิด-19นะฮะที่ผ่านมานี่แหละพี่น้องแต่ปี65เนาะ ก็เลยได้ย้ายถิ่นฐานกลับสู่บ้านเกิดนะครับ บ้านเกิดเพิ่นอยู่ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นเรียนจบมาพอสมควรนะครับก็เลยมีไอเดียมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่นะครับพ่อแม่ก็เลี้ยงงัวนะครับพ่อแม่ก็เลี้ยงงัวแล้วก็ <coughs> เฮ็ดการเกษตรนี่แหละเพิ่นก็เลยมีไอเดียขึ้นมานะพี่น้องเนาะ มีไอเดียเกี่ยวกับการ เฮ็ดปุ๋ยคอกอัดเม็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งเด้อพุ่นรีบๆข้างหลังผมพุ่น เฮ็ดปุ๋ยคอกอัดเม็ดเด้อพี่น้อง เพิ่นมีไอเดียแบบจังใดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับว่าวิธีการเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจังใดต้นทุนเพิ่นได้น้อยหลายส่ำใดนะครับในการเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่เป็นไอเดียของ เกษตรกรรายอื่นที่ต้องการเฮ็ดปุ๋ยคอกอัดเม็ดใส่เองในครัวเรือนนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เด้อพี่น้องเด้อบ่มีเคมีอินทรีย์ล้วนๆนะครับใส่กับครัวเรือนของเจ้าของใส่กับพืชผักใส่กับต้นไม้อิหยังของเจ้าของนี่แหละ ในครอบครัวเจ้าของนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสิพาไปชม วิธีการเฮ็ดของเพิ่นแล้วก็สอบถามเพิ่นว่า เพิ่นลงทุนเท่าใดแน่ขั้นตอนเริ่มต้นมันเป็นจังใดแน่แล้วก็บอกกับพี่กับน้องจังซี่เด้อพี่น้องว่า ยอดสั่งจองเนี่ยบ่พอขายเด้นะครับตอนนี้เพิ่นก็บ่พอขายเด้แต่ละมื้อนี่มีแต่คนสั่งจองเข้ามานะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้อื่นนะครับครอบครัวอื่นที่ต้องการเฮ็ดปุ๋ยคอกเอาไว้ใส่ในครัวเรือนหรือว่าถ้ามันเหลือใส่ก็สามารถจำหน่ายได้ในเขตละแวกใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปชมเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามกันเลยนะครับเด้อ นี่ครับเจ้าของเพิ่นนะครับหนุ่มน้อยนะครับกลับจากกรุงเทพมาอยู่บ้านนะครับ หลังจากโควิดนะเดี๋ยวไปหูจักกับเพิ่นก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยรูปหล่อเอาหนาวมากันนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มันสิบ่คือนะ
เอ้ยรูปหล่อปันหยังนะครับนี่คือตัวจริงนะพี่น้องเด้อนี่หลังจากที่โควิดแล้วเนี่ย เพิ่นกลับมาอยู่บ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเกิดอาชีพนี้ขึ้นก็คืออาชีพ ปุ๋ยอัดเม็ดเนาะ
ครับผม
ปุ๋ยขี้งัวอัดเม็ดลองเว้าง่ายๆเบิ่งว่าต้นทุนจังใดแล้วก็วิธีการผลิตจังใดเนี่ยครับ
ครับ เริ่มแรกนี่มันก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ด
ครับ
แบบขิงหวานเม็ดหรอกครับมันก็ มาจากการเฮ็ด เครื่องนี้ตั้งใจซื้อมาอัด เม็ดหัวอาหารปลา
หัวอาหารปลาเนาะอ๋อ
เพราะว่าเลี้ยงปลา บ้านนี้พอดีพายุเข้า จำชื่อมันได้อยู่โนรู
หลังจากพายุโนรูเข้าแล้วก็
หอบปลาไปนำ
พัดโนรูพัดปลาไปเลย
เอา โนรูเอาปลาไปนำมันบ่ได้มาอยู่เอาไปนำ โนรูเอาปลาไปนำ
ก็มีประสบการณ์หลายอย่างคือกันเนาะ
บ้านนี้ เครื่องมันก็ ทิ่มไว้ซื่อหั้นนะ
ครับ
ก็คือไม่หาแนวเฮ็ดใหม่ปลาก็บ่มี
คือจังใดจังมาจังเป็นจังสี่บัดเอ้า
งัวก็เลี้ยงตอนนั้นเลี้ยงงัวหลาย
อ๋อ
งัวนี่เริ่มต้น10แม่ บาดนี้มันขี้งัวหลายเฮ็ดจั่งใด
เออ
บาดคอกก็จื้น สิเที่ยวไปไสมันก็มันจื้นเนี่ยพายุเข้าก็เลย กวาดไปกองกันไว้บาดนี้เห็นเครื่องพอดี
อ่า
เบิ่ง YouTube มันขึ้นมามีคนเฮ็ด ขี้งัวอัดเม็ด
อือฮึ
ก็เบิ่งแต่ว่าเบิ่งนี่ ก็เบิ่งอยากมองอยากเบิ่งเขาก็บ่ให้เห็นดอก <laughs>
ก็เลยว่ามาดัดแปลงเอาน้ำเจ้าของเอง
แล้วก็เลยมาคิดว่า
คิดว่าของเจ้าของน้ำอืม
ก่อน ก่อนมันสิเป็นเม็ดได้นี่ เขาเฮ็ดจั่งใดเนี่ยผมคิดว่าโอ้มันต้องตีซะก่อนผมก็ตีไว้พุ่นนะครับผมพุ่นตีไว้
อืมอืมอืม
ตีซะก่อนขั้นแรกต้องตากให้แห้งเพราะว่าเครื่องตีนี่มันก็สิคันบ่แห้งมันสิแค้นข้างใน
ปั่นขี้งัวให้มันแห้งก่อนปั่นขี้งัว
ตีมันสิมีเครื่องปั่น
ปั่นก็หมายว่าเครื่องปั่นรถไถปั่นขี้งัวแล้วก็
ครับผม
เอาออกมาตากให้มันแห้งก่อน
บ่แม่น
แบบใดบาดนี่
ตากก่อน
ตากก่อนจะค่อยปั่น
ตากค่อยปั่นเพราะว่าคันบ่แห้งนี่มันสิติดเครื่องแค้นบัดนี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าแต่แห้งเฮาตากแห้งแล้วเฮามาปั่นไงทวนๆพุ่นล่ะ
ครับ
พอแต่อันแห้งแล้ว พอแต่เฮาปั่นแล้วเนาะเฮาก็มา ใส่ส่วนผสมนี่แหละ
เออนี่ส่วนผสม
มักไว้ ส่วนผสม
นี่พี่น้องนี่
ตาม
ตามสัดส่วนที่เพิ่นประสบการณ์ให้ว่าความรู้ของเพิ่นเนาะนี่
สัดส่วน ตามสัดส่วนที่คิดว่า
สัดส่วนที่คิดว่าแต่มันก็ได้ผลเด้
แต่ว่าอันความคิดว่านี่บ่แม่นว่าคิดว่าซื่อๆ เพราะว่าผู้เพิ่นไปอบรมนำอันหมอเกษตรนำอบตมันก็มาแนะนำ
อือฮึ
เพราะว่าเพิ่นเห็นว่ามันอยากเฮ็ดอัน ขี้งัวอัดเม็ดเพิ่นก็มาแนะนำว่าเฮาควรสิใส่อิหยังแหน่
ไปตัวใดแน่
แล้วก็ หลักการของดินนี่มันต้อง อันพืชมันกินอาหารจั่งใดว่าซั่นดอก
แม่น
ขี้งัวนี่เอาไปใส่เลยมันเป็นจั่งใดมันเป็นกรดเป็นด่างมันฆ่าแทนที่มันสิ
แม่นครับ อืม
ให้พืชงามมันฆ่าพืชจังซี่นะ
แม่น
มันก็เลยว่ามันก็สิมีตัวย่อยของมันอยู่ เป็นพ่อครัวว่าง่ายๆคือจุลินทรีย์
เออ แม่น เป็นตัวหลักเลยเนาะจุลินทรีย์นี่
ว่านี่ จุลินทรีย์นี่คือพ่อครัวที่ย่อยซุมนี้
อ
ตามหนังสือืว่าได้
ม อืม
เป็นตัวไปย่อยล่า ที่บ่ดี
ตาม ตำราตามตำราเพิ่น
ตามตำรา
ตามตำราเพิ่นว่าจุลินทรีย์นี่ไปย่อยสลายเกี่ยวกับขี้งัวนี่เนาะ
ก็เลยคิดว่า แม่นครับผมนี่จุลินทรีย์
ไปให้มันย่อยสลายเร็ว
แต่ว่า คันจุลินทรีย์นี่ขี้งัวก็มีอยู่ได้เพราะว่างัวมันใส่จุลินทรีย์ในการย่อย
ในการย่อยอาหารของมันแม่น
แม่น บาดนี้แต่ว่าจุลินทรีย์มันก็อาจสิบ่แข็งแรงส่ำจุลินทรีย์ที่เติมลงไป
ที่ถ้าเราเติมลงไป อ๋อ อืมคือใน
เผลอๆมันออกมาน่ะถูกแดดก็ตายคือจัง
อืม
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่าจุลินทรีย์อันนี้
แม่นถ้าถึกแดดหลายๆก็ตาย
ถูกแดดหลายๆอาจสิบ่ตาย
แต่ว่าด้อยลง
แต่ว่าถือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถูกแดดบ่มีตายแข็งแรง
อ๋อแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าอีก
แต่ว่าจะเข้าห่มได
ถ้า
เข้าห่มตาย
เขาห่มนี่ตายโอ
ตายเพ้ราะว่าเขาอยู่กับแสงเนี่ย
เอออ๋อ
EM นี่ เป็นจังได๋อยู่ในห่มโอ้ยสบายแข็งแรง
แข็งแรง
แต่ออกแดดตาย
ตายอ๋อนี่คือหลักวิชาการเพิ่นเนาะ
ตามเขาว่ามา
อืม อืมอืมอืม
เขาว่ามา
อ้าว
บัดนี้เราก็ต้องไปหาว่าจุลินทรีย์ตัวใดที่มันแข็งแรงที่สุด
อืมก็เลยได้มาเป็นตัวนี้
ก็เลยได้เอาผสมคือกันนั่นละ <laughs> คือว่ากันละ บัดนี้
นี่พี่น้องเม็ดบ่ทันตากเด้ตัวนี้เม็ดบ่ทันตาก
เดี๋ยวเป็นบ่ทันตากครับ
ตัวนี้เม็ดบ่ทันตากพี่น้อง
แล้วสดๆ
เม็ดกำลังสดๆเลยนี่
ก็เฮ็ดหาคือกันล่ะครับ
กินกระบ่ฉุนเด้ก็ยังคงกิน ขี้งัวขี้หยังคือเก่าอยู่เนาะ
ครับผม
กับ ที่มาของคำว่าขี้งัวอัดเม็ด
บัดนี้การหมักนี่คันหน้าหนาว หน้าหนาวนี่หมักอยู่เดือนหนึ่ง
หนาวๆนี่มักอยู่เดือนหนึง
ครับผม
คือมักเดือนหนึงคือมักโดนแท้
เพราะว่าอากาศมันเย็น
อ๋ออากาศมันเย็น
บัดนี้พอแต่เขาจกเข้าไปมันก็ยังบ่เซาร้อน
อ๋อ
มันยังคลายความร้อนยังบ่ทันนี่
ใช้ความร้อนมันได้ตรงมีหลักการหลายอย่างอยู่
บัดนี้ซ่อมเบิ่งอันนี้หลักการก็คือซ่อมเบิ่งนั่นแหละ
อืมซ่อมบนตามประสบการณ์3
3 ปี
ปีได้นี่3
ซ่อม
ปีได้พี่น้องนี่
เฮ็ดปีละเทื่อก็ซ่อมไปนำ
3 ปีเพิ่นใส่ประสบการณ์แบบว่าลองผิดลองถูกมา3 ปีได้พี่น้องบ่แม่นว่าอยู่ๆเพิ่นสิมาเฮ็ดได้เลยเด้พี่น้อง
ลองถือลองพี่ลองถืออีหลี แม่นครับ
นี่ๆเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพเพิ่นสามารถเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งได้นี่นะครับ
หน้าหนาวนี่3 ปีหน้าร้อน2 อาทิตย์
หน้าร้อนนี่คือเร็วกว่า
ครับมันร้อนมันสิอบอยู่ข้างในบาดเวลาเรามา เปิดมาจกเบิ่ง ความร้อนก็ลดลงมันก็บ่
ข้อดีคือต้องเฮาเฮ็ดหน้าร้อนดีกว่าเนาะ
หน้าร้อนก็บ่ดี
นะครับ
ถ้าเฮาแล้วมันร้อน
แต่เฮามันฮ้อน
ร้อนมันสู้บ่ได้แต่คันหน้าหนาวนี่ว่าทำนี่ก็ร่มเย็นว่อยๆ ถ้าเฮ็ดได้โดนขึ้น
เอา พูดถึงเรื่องต้นทุนบัดทีนี้ต้นทุนนี่
ต้นทุน
ต้นทุน จะว่าจังไดเนี่ยต้นทุนนี่ไอ้เครื่องนี่มันเป็นจังไดเครื่อง ที่เจ้า
ต้นทุนนี่มันก็
เครื่องนี่จักบาทหรือว่ามาต่อใส่น้ำมัน
คันว่าจักบาทว่าสิบ่ให้ฟังเครื่องนี่มัน
ครับ บอกต้นทุนเบิ่งว่าต้นทุน
ต้นทุนสำหรับผมเนาะอันนี้แพงที่สุด
ครับ เอาตัวนี้คือเป็นแพงที่สุด
แต่ว่าซุมื้อบ่แพงแล้ว เพราะว่าเครื่องแรกมันคือนี่ครับที่ฟ้านี่
เอามาดัดแปลงใส่เอา
บ้านนี้เครื่องแรกนั้นมันใช้งานบ่ได้ ใช้งานบ่ดี
ครับ
บ้านนี้ ก็เลยไป เอาไปเปลี่ยนหัวใหม่ หัวนี่ก็ที่แรกซื้อมา 16,000
ถือว่า 16,000
ก็ใช้งาน บ่ได้เอาง่ายก็คือบ่ได้ บ้านนี้คือผมเฮ็ดบ่เป็นของเขาเจ้ามันบ่มีตัวอย่างกันแหม
อุ้ยตัวอย่างคือ
แถวนี้บ่มีตัวอย่างให้ผมไปเบิ่ง
เอาตามประสบการณ์เนี่ยเพราะว่าในละแวกนี้เด้พี่น้องละแวกนี้บ่มีผู้เฮ็ดจักคนเด้พี่น้องนี่เป็นเจ้าแรกเลยเนี่ย เจ้าแรกในตำบลเลยล่ะก็ว่าได้นะพี่น้องนี่
มัน คือบ่มีผู้ใดบอกว่าตัวต้องหมุนปรับซ้ำนี่เด้อขี้งัวมันสิออกคันแห้งกว่านี้มันสิบ่หมุนมันสิแข็งนะ
ต้องหาความรู้โดยตัวเองเนาะนี่
ก็เลยปรับหน้าปรับหลัง
ก็ถือว่าเป็นคนที่
หัวแรก
มีความพยายามสูงคือกัน
ลูกปืนแตกเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดจังได๋ก็บ่ดีขึ้นก็เลย แต่เขาเปลี่ยนหัวใหม่เป็นที่แรกเป็น2ลูกกิ่งบัดเป็น3ลูกกิ่ง
เป็น3ลูกกิ่ง
นี่ครับ เป็น 3 ลูกกิ่ง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเนาะ จาก2เป็น3เด้บัด
อันนี้เป็นที่แรกเป็น2ลูกกิ่งบัดนี้ผมไปใส่เป็น3ลูกกิ่ง
นี่พี่น้องนี่
เปลี่ยนหัวใหม่นี่เขาเอา 4,000 จาก 16,000 ก็เอาไป เท่าไหร่2เป็น 20,000
เป็น 20,000
20,000
ครับ
บัดนี้ เป็น 20,000 แล้วก็ยังบ่จบครับปีที่3
ปี3เอาต่ออีก
ปีที่3ก็คือปีว่างหัน
เอาจังไดอีกปีที่ 3บัดนี้
ปลายปีว่างหัน นอนซ่อมอยู่เอ้ยสิแก้ไขปัญหาจังได ที่แรกเป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์นี่มอเตอร์มันจะติดอยู่ในโค้งข้างใต้ เป็นมอเตอร์ได้นี่ นี่ตัวนี้นี่ลูกอันมอเล่ตัวนี้ที่อยู่ข้างใต้นี่ครับนี่อันเก่ามันยังอยู่นี่ ห้อยมอเล่มัน
ครับ
บ้านนี้เป็นจังไดที่มอเล่นี่สู้ขี้งัวบ่ได้
โอเลนี่สู้ขี้งัวบ่ได้มันแค้นดุ
แค้น ใส่หลายแค้น ติด สู้ขี้งัวบ่ได้
เลยหาวิธีอื่น
คัน ก็เลยนอนคิดเอ๊ะแห่งไหนวะ รถไถก็มีอยู่ ก็เลย เอามาดัดแปลงครับใส่อันเผาใหม่
ดัดแปลงตัวนี้เป็นดัดแปลงได้พี่น้องนี่เพิ่นดัดแปลงใส่ของเพิ่น
ดัดแปลงเอาครับที่จริงเนี่ย
หรือว่าผู้ใดที่เป็นช่างนี่เพิ่นก็อาจสิเข้าใจเนาะครับเนาะตัวนี้คือเพิ่นเป็นนักดนตรี <laughs> นักดนตรีได้พี่น้องนักดนตรีเรียนกลางคืนนะครับ นี่เพิ่นดัดแปลงใส่ของเพิ่นนะครับ มันก็สามารถที่ใช้งานได้
ที่จริงนี่มัน
สามารถใช้งานได้จริง
ถามว่ามันมีบ่แบบใส่หนาวไทยมีอยู่ แต่ของเฮามีอยู่แล้ว ก็มาดัดเอานะ
ครับ เอามาดัดใส่เอานี่พี่น้อง
ดัดใส่เอา
นี่คืออุปกรณ์ที่เพิ่น
ครับดัดแปลงตัวนี้ใส่อีก2,000
การผลิต ดัดแปลงต้นสีสองก็เป็น
22,000
22,000
นี่คือ
ครับ นี่คือต้นทุนหลักๆ
ต้นทุนคืออันเศร้าฟ้าเศร้าหมอกันแล้วมันมีตัวอย่างไปเบิ่งกันนะ
ต้นทุนเอาตัวนั้นตัวนี้มาใส่กันเอา
ครับผมอันคล้ายๆกับสถาปนิกนะนึ
สถาปนิกบ่แม่นสถาปนิกคิดว่าเอา
กว่า คิดว่า
หรือว่าผู้ใดที่เพิ่นมีความรู้อยู่แล้วเนี่ยเพิ่นอาจจะไปหาซื้อมาครับมีความรู้ทางด้านนี้แฮ่งดีเลยพี่น้อง
ดีเลยครับ ถ้ามีความรู้นี่มันสิ
อาจจะลดต้นทุนได้อีก
แม่นครับ
นะครับ
แม่นแม่นแม่นที่สุดเลยอันนี้
ครับ
คืออันนี้มันเป็นการลองผิดลองถูก
ก็ถือว่าผ่านเนาะถือว่าผ่าน
ก็ถือว่า อัดเป็นเม็ดได้ผมก็ดีใจแล้ว <laughs> ผมก็ถือว่าบ่เป็นเม็ดได้
บัดนี้เกษตรกรเอาไปใส่แล้วนี่ เพิ่นตอบรับมาได้ยินว่าตอบรับมาดีได้เนาะ
ครับผมดีครับ
ตอบรับมาดีคือว่ามันสิใส่กับปุ๋ยใส่กับพืช
ที่ เว้าจังซี่แล้วที่เว้ายาวจักหน่อยเด้อคลิปเพิ่นผมก็ฮู้ว่าเพิ่นลงยาวลงอันนี้เนาะ
คลิปยาวคลิปยาว
ผม <coughs> ที่เว้าว่าคือ ผมเริ่มจากศูนย์อีหลี
ตัวนี้เพิ่นเริ่มจากศูนย์เลยนี่
ว่าที่แรกนั่นคือเฮ็ดอาหารปลา ว่านี่ เฮาเฮ็ดไปนี่ ที่แรกเลยต้องขอบคุณหมู่นำ
อือฮึ
เพราะว่าที่แรกนั่นผลิตภัณฑ์มันบ่แม่นแนวนี้ เฮ็ดแล้วเฮ็ดเป็นเม็ดแล้วบ่ฮู้สิไปขายไสก็ได้กระสอบปุ๋ย ที่เฮาใส่แล้วล่ะกระสอบปุ๋ยเก่าน่ะมาใส่ถุงพลาสติก ใส่แล้วก็เอาเสือกมัดปากไว้ หมู่เห็นก็ว่าส่งไปแน่กรุงเทพ
อือฮึ
ส่งไปจั่งใดคือขี้ร้ายเลยกระสอบ
กระสอบเป็น
กาหยังก็บ่มี
กระสอบเป็นกระสอบแบบว่าถ้าเฮาเฮ็ดใหม่ๆเนาะถ้าเฮาบ่ทันมี
เฮ็ดใหม่ๆก็เสือกมัดปากยังบ่รู้ว่าเอ๊ะอันแนวเย็บกระสอบมันเป็นจั่งใดมันใช้งานจั่งใด
นี่ก็คือประสบการณ์
ซื้อมาแต่ไส
มาแรกๆประสบการณ์บ่มีเลยเด้พี่น้องนี่เกี่ยวกับเกษตรนี่เพิ่นบ่มีประสบการณ์เพิ่นเฮ็ดงานบริษัทเล่นดนตรีลองเบิ่งว่าเปลี่ยนวิถีเจ้าของเนี่ยมาเฮ็ดปุ๋ยคอกนี่มันสิเป็นจังได๋พี่น้อง
บ่มีหยังเลยครับ
งมหาก็บ่ถูกนี่มาได้ขนาดนี้ก็ถือ
ศูนย์เลยแต่ว่า
ว่าผ่านเด้พี่น้องนี่
เฮ็ดเป็นเม็ดแล้วยังบ่รู้ว่าสิใส่กระสอบแบบใด
เออฮะ
มันมีกาบ่
เออ
ว่านี่ถ้าสิไปจ้างเขาพี่มันจักบาทล่ะเขาสิเอาว่าใส่สองสอบสามสอบ
แม่น เออ
ว่านี่ เอามานอนคิดเอ้หมู่ว่าส่งไปคือขี้ร้ายแท้หาเบิ่งจักเย็บกระสอบเบิ่ง โอ้ก็ซื้อมาก็ยังจักเขากดบ่อนใดมันจังสิเย็บบ่เย็บ <laughs>
<laughs>
ก็เบิ่งก็ดีครับก็
ใช่ แต่ประสบการณ์ดีเนาะ
เบิ่ง ครับผมเบิ่งมาก็ เศร้าฟ้าเศร้าหมอกมาก็เอ้าเย็บได้แล้ว เย็บได้แล้วก็ โลโก้แรกก็คือ พ่นสีซื้อปื๊ดหนึ่ง
อือฮึ
เป็นจุด เพราะมันมีสองสูตรมีสูตรหมักยูเรียกับหมักจุลินทรีย์
อือฮึ
ผู้ลางคนมันก็ว่าเฮ็ดหมักยูเรียให้แน่
ครับ
ยูเรียก็จะเป็นสีส้ม
อือฮึ
จุลินทรีย์เป็นสีเขียว
อือฮึ
แต่ว่าธรรมชาตินะ
ธรรมชาติแม่น
แล้วก็พ่นจุดเอาซื่อ
อืม
บาดนี้ พอแต่ขายไปเนาะขายไป ขายผู้ลางคนเพิ่นก็เอายูเรียไปใส่ ผู้ยูเรียเอาไปใส่นี่ก็ผลตอบรับกลับมาในทางที่ บ่ ตอบโจทย์ปานใดเพิ่นว่า สู้ตัว
จุลินทรีย์บ่ได้
จุลินทรีย์บ่ได้ว่าจุลินทรีย์ดีที่สุดเลย
อ๋อ
ผู้ใดก็บาดนี้ก็เลยถอยยูเรียลง
อือฮึ
เฮ็ดแต่จุลินทรีย์สูตรเดียวปีนี้ บาดนี้ ผู้ลางคนเพิ่นไปว่า เอ้ย เอามาเบิ่ง เดี๋ยวกูลองให้เพิ่นว่า
เดี๋ยวลองให้เบิ่ง
เดี๋ยวลองให้เบิ่งเลย ผู้ใดสิคุยหยังก็ซ่าง ก็เราบ่เชื่อ <laughs> นี่ อันนี้เพิ่นอยู่โพนนี่
เป็นจั่งใดบัดนี้ เพิ่นเอาไปลองใช้นี่เป็นจั่งใดแหน่
โอ้ย ผักงาม ได้ผัก
มันใส่ได้กับพืช ทั้งพืชสวน พืชต้นไม้เนาะ ต้นไม้ ทั้งพืชสวนได้หมด หอมแดง ข้าวโพด ถั่วหยังหมู่นี้ พืชสวนได้หมด เพราะว่ามันเป็นสารอินทรีย์
ที่ว่าหยัง ที่แรกนะครับ ขายให้เพิ่นเนาะ ขายเพิ่นอีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่ง บ่กล้าย่างไปใกล้เพิ่นแน่ เพิ่นมาหดสวน
ย้านเพิ่นถาม
ย้านเขาด่า
ย้านเขาด่า
มึงก็ยังไม่กลัวเลย ผักกูตาย
สรุปเป็นจั่งใดบาดนี้
โอ้ย เพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็ อันผู้นี้นี่เพิ่นไปเว้าให้อยู่บ้านฟัง เพิ่นเลยว่า โอ้ย เปลี่ยนแปลงแฮง เพิ่นว่า บ่เคยได้ก็ได้ เพิ่นว่า
ได้ผลเกินคาด
ได้ผลเกินคาดว่า นี่ก็ดีใจอยู่เด้ บาดนี้ไปทางพุ้นก็ โอ้ ดี ผักก็งามเลย ผักบ่สุหัว
เออปลูกหอมก็ดี
บาดนี้ อันนี้คือได้ มีแต่คนใส่ผักก่อน บ่ทันใส่ข้าว
นั่นละ อนาคตข้างหน้านี่ก็สิสามารถสิขยายไปเป็นพืชชนิดอื่นๆ
เพิ่น
ได้นะครับ
ขี่รถมาหางัวเนาะ อันโพนนั่น ขี่รถนำก้นไถแหล่ไถแหล่มาก็ตาแดงๆ จักหน่อยนะ
อือฮึ
ก็รัวๆ แด่ ตบมือเป๊ะว่า โอ้ย ได้แฮงว่า
เออ ใส่ตัวนี้ดีแฮงเขานะ
ดีแฮงว่านะ เดี๋ยว
โอ้
ติดกาให้เลยว่า ในหัวคิดว่าติดกา เฮาต้องมีโลโก้ของเจ้าของเลยว่า
แม่น
อันโลโก้มันสิเฮ็ดจั่งใดวะ คิดหา คิดหาก็ไปพ้ออันแนวพัดอันอยู่ขี้ไฟแหม
เออ วี
มันเป็นยางแข็งๆ นะ
เออ
เอาก็คัตเตอร์กรีดเป็นตัวหนังสือแหม แล้วก็เอาสีพ่นเอา
<laughs> อนาคตเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นอัดสอบแบบมีโลโก้นะ อาจจะจด
เออ ก็มีโลโก้
แม่น อนาคตมีโลโก้แล้วก็จดทะเบียนถูกต้องนะครับ เป็นนี่เป็นสูตรของเพิ่นนะครับ เป็นสูตรอินทรีย์นะครับ สารอินทรีย์บำรุงดิน ปรับปรุงดินนะครับ
ก็เฮ็ดไปตามแฮงเจ้าของครับ เพราะว่าเครื่องจักรก็บ่มี โรงเรียนก็บ่มี โล่งๆ ครับ
ค่อยขยับขยายไปนะครับ นี่คือเบื้องต้นของการลงทุนเฮ็ดปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ด้วยตัวเองนะครับลงทุนอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้การผู้ซื้อนี่ ผู้ติดต่อมานี่ก็ถือว่าหลายเนาะ ถือว่าผ่าน ตัวนี้คือบ่ทันขายได้แม่นบ่ เห็นได้ยินข่าวว่าขายบ่ทัน
เฮ้ย มันข่าวผิดหวะ
<laughs> ขายบ่ทัน
เออ มันมีปีแรกนี่จังซี่ครับ เพราะว่าปีแรกนี่คือเฮากับบ่แม่นมียี่ห้อนะ ปีแรกนี่ขายได้อยู่ 10 สอบ
ปีแรกขายได้ 10 สอบ
10 สอบนี่คือ
คือหลายแล้ว
สอบละ200
สอบละ200อ๋อนี่คือขายหลักสอบละ200
สอบ200ครับ
ครับ
ปีแรกขายได้ 10 สอบ
สอบจักโลสอบจักโล
25 โลครับ
25 โล25 โลขาย200นี่ก็ถือว่าคุ้มนะ
25 โลนี่คือของค่ายนี่เนาะของผมเฮ็ดนี่เนาะ
อือฮึ
ขี้งัว100%ครับบ่มีดินดินบ่มีแกบบ่มี
เป็นขี้งัว100%ดินบ่มีแกบบ่มี
100% ครับผม
โอ้
บ่ได้ผสมดินไหนบ่ได้หนักใดผู้ลางคนว่าผู้ลางคนว่าอันผสมดินน้ำแน่มันจังก่อนจังงาม
แม่น อืม
กับเบิ่งเนี่ยบักลาน้อยเขียวแห้งใส่ไปขุดขี้ดินใส่ แต่ขุดขี้งัวไว้แห้งแล้ว
<laughs> เออ กับผสมดินมันก็สิหนักขึ้นเนาะตัวนั้นมัน
หนักขึ้นครับ
ก็เป็นสัดส่วนที่
แต่ก็ว่าอัน
แล้วแต่สูตรเพิ่น
มันมีสูตรเพิ่นคือในดินมันสิมี อีหยังจักอย่างเพิ่นซื้อฝรั่ง
อือฮึ
เกี่ยวกับแร่ธาตุนี่แหละเป็นดินโพนดินจอมปลวกอีหยังนี่แหละแต่ว่าผม
อือฮึ อือฮึ
บ่มีแห้งขุดดอก
ก็มีให้หัวเนาะอาจจะเป็นอนาคตข้างหน้าเนาะเออ
<laughs> ให้ซื้อรถจกซะก่อนนะมีเงินซื้อรถจก
อนาคตข้างหน้า มีอุปกรณ์หลายขึ้นกว่านี้ก็อาจสิต่อยอดไปตัวนั้นได้นะครับ
มันก็เลยเบิ่งคือ สอบ50 โลนี่ใส่หลายเด้เทื่อมันสิ25 โลมันขี้งัวซื่อนะ
แม่นมันตากแห้งพร้อมเด้
มันบ่หนักปานใดเลย
มันมีแต่ขี้งัวล้วนๆแม่นมันบ่ค่อยหนักนี่คือจุดเริ่มต้นของเพิ่นนะครับ
อันนี้ปีแรก นี่10 สอบ ปีสองนี่อยู่ ประมาณ 70 สอบนี่ คันจำบ่ผิด ปีสามนี่
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม มันปากต่อปากนะมันก็ ขอบคุณเพิ่นนำเพิ่น
นี่แหละคือ
ผู้เพิ่นเอาไปใส่เพิ่นก็เว้าต่อนั่นนะ
นี่คือข้อดีของการต่อยอดที่ดีที่สุด
ครับ ปีที่สาม ปีที่สามนี่ปีมัน
ปีสามปีของหัน
ปีของหันปีที่สามนี่เบิด
ปีที่สามนี่บ่พอขาย
ปีที่สามนี่เบิดนี่เบิดก็บ่ได้ขายเบิดเทื่อเดียวใด บ่แม่นว่าขายเบิดใดก็คือ ก็มีโปรนะ เว้าถือกันเนี่ยผมก็แถมอย่างเดียวนะแถมอย่างเดียวแถมไอ้เอาไปใส่
<laughs> เออเว้าคุยกันเว้าง่ายคุยกันแล้วก็แถมไปนำ
ผู้โอ้ยบ่มีเงินได้หลานะถือหูอยู่มาผมก็ตักใส่
ให้ ตักใส่ให้
เศร้าหนึงเอาเศร้าหนึงผมก็สั่งให้
มันเป็นการตลาดอีกแบบหนึ่งให้เพิ่นทดลองไปเพิ่นทดลองใช้ ได้ผลมันก็บอกต่ออีกนั่นแหละครับได้ผล
ก็ มันก็คล้ายๆกับว่าผู้เพิ่นมักแบบอิหยังก็จุลินทรีย์เพิ่นว่า
เออมักจุลินทรีย์ล้วนๆ
อยากได้น้อยๆนี่นะสิไปใส่บักพริกบักเขืออยู่บ้านจังซี่นะถือถุงหูอยู่ว่า
เออเท่านั้น ลองเบิ่ง
บ่มีปัญหาครับ
แม่นตักให้ก็ใจดีอย่างหนึ่งใจดีคือ
ตักให้คือเก่าบ่มีปัญหาบ่ได้ว่าโอ้ยผมแพ็คแต่200บ่แม่นครับ
อืม
ผู้ใดมาผมให้ถือถุงหูอยู่มาก็ใส่
ถุงหิ้วมาก็ใส่อ๋อนี่ก็คือ
บ่มีปัญหาครับ
มีน้ำใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือเกษตรของเพิ่น วิธีการของเพิ่นนะครับ
คือ ผู้ใด อยากได้ไปใส่แต่ว่ามันปลูกว่าหลายเนาะดีเลย
ก็ได้น้อยๆก็อ่ะให้เพิ่นไปเถอะประมาณนั้น
บ่มีปัญหา ผู้คนซื้อแถมอย่างเดียว
เออ
แถมแถม
อืม อนาคตนี่สิขยายบ่ขยายแนวใดบ่หรือว่ามีเป้าหมายว่าสิขยายเรื่องของ การเฮ็ดกระสอบมีโลโก้การเฮ็ดโรงเรือนที่สมบูรณ์แบบขึ้นหรือว่า จั่งซี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยหาเป็นเงินกันมาเพิ่มเติมเข้าไปบ่หรือจั่งใดครับ
คันตามความคิดกับกำลังเฮ็ดอยู่เพราะว่ามัน
อืม
เมื่อยแล้วกำลังเฮ็ดอยู่นั่นถังผสม
ครับ
วันแล้ว
อืม
สร้างเพิ่นก็ มีธุระ กำลังเฮ็ดเพราะว่าปกตินี่เอาบักจกคนนะ
อ๋อเอาใส่จอบนี่คนๆเอาก่อน
คน หากองนี่คนอย่างเดียวเลยจนหลังแข็งแต่ละมื้อ
อืม อืม ใส่บักจอบคนก่อนบัดต่อไปก็สิเป็นพวกเครื่องเนาะ
คน ต่อไปให้ช่างเพิ่นเฮ็ดเครื่องให้อยู่
เฮ็ดเครื่องผสมคล้ายๆกับเครื่องโม่เนาะ
สู้บ่ไหวดอก ครับแม่นแม่นแม่น
เครื่องโม่แล้วผสมกันเข้าไปตัวใดผสมเข้าไปกับเครื่องโม่แล้วก็ออกมา
กำลังเฮ็ดอยู่ ครับ แม่น
แล้วก็
ก็ มันก็ต้องใส่ทุนอีกนะ
เออก็
แต่ก็ดีแน่อันปีบางหันมันเพิ่นสั่งหลายแน่พอมีกำลังใจ
อืม
ได้ มาเฮ็ดเครื่อง
อนาคตไปได้ไกลเด้
อนาคตนี่
ว่าซุมื้อนี้คนกลับมาหันมาใส่อินทรีย์นี่หลายเด้
เอาคันเพิ่นอันสนับสนุนมันก็ไปได้อยู่
อืม
เพิ่นมักนำมันก็ไปได้ แต่ว่าคันถามว่า มันดีบ่ผมก็ว่าดีอยู่เพราะว่าผมก็
อืม
ใส่เจ้าของนำแน่จังซี่นะ
แม่นใส่ของเจ้าของแล้วก็
จาก
มันหลงเหลือก็ขายมันหลายขายให้พี่ให้น้องไปนำ
แม่นครับ อันแม่นอันหน้านี้เนาะใส่ปุ๋ยทุกปีนี่มันใส่อยู่30กว่าสอบ
ใส่เคมีแม่นบ่
เคมีเลยครับ
เคมีนี่ใส่30กระสอบหน้าของน้องเพิ่นนี่มันก็สิลดต้นทุนได้หลายเด้
โอ้ยแม่นครับแม่นแม่นแม่น
เคมีนี่ก็ กระสอบหนึ่งก็เลาะพันละเป็นพันก็มี
แม่นครับผม
ตัวนี้ก็200
ปีบ่ทันได้ใส่เขามาบ่ทันได้เฮ็ดอันนี้เนาะตอนบ่ทันได้เฮ็ดอันคือใส่30สอบ
อืม
บาดนี้พอแต่ใส่อันนี้เข้าไป เหลืออยู่15สอบ
อือฮึ
2 ปีละปีที่แล้วจัง 16
อ๋อก็คือเคมีนี่ลดลงได้หลายเลย
ลดลงหลายๆครับ
กับหน้าข้าว
ครับผม
หน้าข้าวนี่เพิ่นใส่แต่ของเพิ่นก่อนนะครับเพิ่นสิลองใส่ของเพิ่นก่อน
ใส่ของเจ้าของ แต่ว่าใส่ของสองน่ะมันก็ไปเว้ากับผู้อื่นมันก็ยากยากอยู่
ครับ ก็ยากเพราะว่า
เจ้าก็ย่องของเจ้าของเด้
เออ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
แม่นเพิ่นสิว่าจั่งซั้นต้องให้เพิ่นเอาไปใส่เองก่อน
เออ เออวันนี้ก็เลย
เกษตรสิเป็นจั่งซี้แหละก็เมื่อยแหน่
ครับผม เมื่อย
เมื่อยแหน่ท้อแหน่นะครับ มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะนะครับ
มือก็เครื่องแค้นได้นั่งซื่อๆหมดแล้ว
เออลางเทื่อก็เครื่องมีปัญหาก็ต้องได้ซ่อมได้หยังกันนะครับนี่คือเบื้องต้นนะพี่น้องเด้อเบื้องต้นของการเฮ็ดปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่ในครัวเรือนเจ้าของ
นะครับ
หรือว่าถ้าเหลือก็ แจกจ่ายแหน่ขายแหน่นะครับตอนนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ
ก็
อนาคตข้างหน้าเนี่ยเพิ่นก็สิขยายของเพิ่นนะครับรอกำลังทรัพย์รอการขายเบื้องต้นอ่ะถ้า พี่น้องสิสั่งนี่สั่งได้บ่
สั่งได้ครับสั่งได้สั่งได้
สั่งได้เนาะเดี๋ยวผมสิขึ้น
เดี๋ยว สั่ง
เขาสั่งมาหลายนี่เฮ็ดไหวบ่ หาเขาสั่งมา100สอบจังซี่เอาสั่งนำอ้ายนะทาง
โอ้
YouTube เนี่ยทางช่อง YouTube อ้ายสั่งมา100สอบนี่เฮ็ดได้บัดนี้
สั่งมา100สอบ
เออ
โอ้
เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรเตรียมไว้
ย เออบ่โทษทีเลย
เอาเดี๋ยวเอาเบอร์โทรน้องเดี๋ยวผมสิฝากเบอร์โทรน้องไว้ทาง หน้าช่องเด้อพี่น้องเด้อ เออ แล้วก็ติดต่อมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการเฮ็ดกับพวกจุลินทรีย์ใส่อิหยังแหน่เป็นจังไดแหน่ตัวนี้สอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นได้ ครับผม
ได้แม่นบ่
ได้ครับได้
ติดต่อสอบถามได้นะครับติดต่อสอบถามราคาได้
กำลังเร่งมืออยู่ตอนนี้
เดี๋ยวมืออยู่
ยังบ่เฮ็ดแต่ตี 3หมดล่ะ มันมาบ่ได้
<laughs> โอเค เอาสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ครับผม
ที่ให้ข้อมูลดีๆ กับพี่น้องชาว
ครับ
ยูทูบทางเฮา ชาวเกษตรกรของทางเฮาเนาะ
ก็ที่ว่าหยังก็อัน <coughs> คือตอนนี้งัวมันบ่มีราคา
อือฮึ
ก็สิ่งที่เฮาที่หาได้ก็นี่นะ จาก
จากขี้งัวนี่แหละ
ขี้งัวนี่แหละ
ต่อยอดจากขี้งัวที่มีนี่แหละ
เองไหน นะครับ งัวบ่มีราคา พ่อค้าเพิ่นมาเพิ่นก็ตัว
เพิ่นก็หายหน้าหนี หายหน้าหนี
4-5 พันเพิ่นว่า
เออ ตัวหนึ่ง 4-5 พันว่างัว
เองไหนผู้หาพูดปลาหญ้า
เออ
หาเลี้ยงหาเกลือซุมื้อ
หญ้าก็ปลูกไว้หลาย
4-5 พันเพิ่นว่า โอ้ย
ไปนำหญ้าหลาย
<laughs> แต่ค่าหัวอาหารก็บ่พอ เฮ็ดจั่งใด
เออ แม่น <laughs> ก็เลยได้เป็นที่มาของมาเฮ็ดปุ๋ยคอก
ครับผม
อัดเม็ดนี่ล่ะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับข้อมูลดีๆ
ครับผม
ที่แนะนำกันมานะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามใหม่อีกเทื่อนึง
ครับผม
นะครับ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ